วันนี้คุณหมอป้อจะพาดูนะคะว่า Owl Eye Clinic เรามีบริการอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่วัดค่าสายตาในเด็กก็มีการใช้ยาหยอดขยายม่านตาในการวัดโดยจักษุแพทย์เฉพาะทางนะคะสำหรับในผู้ใหญ่เราก็จะทำงานเป็นทีมร่วมกันกับคุณหมอนักทัศนมาตรคุณหมอสายตานะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังเป็นศูนย์ชะลอสายตาสั้นในเด็ก มีบริการยาหยอดชะลอสายตาสั้น มีแว่นตาชะลอสายตาสั้นอีกด้วยนะคะ แถมมีเลนส์ทดลองให้น้องๆได้ลองใช้ก่อนด้วยค่ะสำหรับเรื่องตานะคะ หากมีความผิดปกติ เราก็สามารถตรวจวินิจฉัยโรคทางตาทั้งในเด็ก เช่นโรคตาขี้เกียจหรือในผู้ใหญ่นะคะ เมื่อตรวจเจอความผิดปกติ เราก็สามารถให้ยารักษาได้ที่นี่เลยค่ะ แต่ไม่ต้องรอให้ผิดปกตินะคะ สามารถมาตรวจเช็คสุขภาพตาทั้งในเด็กในผู้ใหญ่ได้เลยค่ะ ว่าเรามีความผิดปกติอะไรต้องรักษาหรือเปล่า นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีบริการคอนแทคเลนส์บริการแว่นว่ายน้ำแว่นออกกำลังกาย ที่มีค่าสายตาเฉพาะบุคคลอีกด้วยค่ะ วันนี้คุณหมอจะพาชมในคลินิกนะคะสำหรับแว่นเด็กนะคะ ก็มีบริการตั้งแต่เด็กเล็กที่มีอายุ หก เดือนขึ้นไปนะคะ ไปจนถึงเด็กโตค่ะ ส่วนรูปแบบก็มีหลากหลาย วัสดุและสีสันที่แตกต่างกัน ราคาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่หลักร้อยไปจนถึงแว่น high-end นะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกให้น้องตามที่ชอบได้เลยค่ะสำหรับกรอบแว่นตาของผู้ใหญ่นะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายมากมายนะคะ ทั้งวัสดุรูปแบบและราคา และที่สำคัญค่ะ คุณหมอเน้นแว่นที่เป็น functional ที่มีน้ำหนักเบา สามารถใส่ทั้งวันเบาสบายเลยค่ะ โดยเครื่องวัดสายตาของเรานะคะ ก็เป็นเครื่องที่มีมาตรฐานระดับโรงพยาบาลนะคะ โดยเครื่องนี้เนี่ยก็จะสามารถลดการเพ่งทำให้ตรวจวัดค่าสายตาในเด็กได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ห้องตรวจที่คลินิกเรานะคะ คุณหมอให้ความสำคัญให้ห้องมีความยาวขนาด หก เมตร เพื่อให้ห้องกว้างพอที่จะลดการเพ่งของสายตาทำให้เราวัดสายตาได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กค่ะ และเครื่องตรวจตาของคุณหมอนะคะ ก็สามารถที่จะต่อภาพและวิดีโอออกทีวีใหญ่ เพื่อให้ผู้ป่วยได้เห็นภาพและมีความเข้าใจในตัวโรคมากยิ่งขึ้นค่ะ และเรายังสามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะ ว่าแว่นตาเดิมของผู้ป่วยใช้ค่าสายตาอย่างไร จากนั้นแล้วเนี่ยก็มีเครื่องที่สำหรับวัดพารามิเตอร์ของแว่นให้จุด center ของแว่นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคนไข้ที่มีค่าสายตาผิดปกติแบบสั้นยาวและเอียงนะคะ ทางคลินิกของคุณหมอมีเลนส์ทดลองที่สามารถรวมค่าสายตาสั้นยาวและเอียงให้อยู่ในเลนส์เพียงชิ้นเดียว ในเลนส์ชุดทดลอง เก้าร้อย ชิ้นนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้จำลองว่าเมื่อเราตัดแว่นแล้วจะได้เห็นภาพเป็นยังไงค่ะ แล้วก็จะได้รู้ว่ารู้สึกสวมใส่แล้วสบายหรือไม่นะคะ สุดท้ายนะคะ ในห้องตรวจของคุณหมอเนี่ยก็ใช้เครื่องวัดสายตาที่ได้มาตรฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กนะคะ แล้วมีตัววัดค่าสายตา ให้น้องมองที่เป็นรูปรูปภาพที่ได้มาตรฐานในการตรวจวัดระดับสายตาในเด็กค่ะ มีการ์ตูนที่ไว้ให้เด็กจ้องมอง เพื่อตรวจเรื่องตาเหล่ตาเขอีกด้วยนะคะ